เบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดของทุกสิ่ง โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม ภรรยาที่ดี ภรรยาที่ซื่อสัตย์และภักดี เป็นเบื้องต้นของภรรยาที่ดี ภรรยาที่ผสานพลังสู่ความสำเร็จ เป็นท่ามกลางแห่งภรรยาที่ดี ภรรยาที่เคารพเชื่อถือได้ คือภรรยาที่ประเสริฐสุด สามีที่ดี สามีที่จริงใจและให้เกียรติ เป็นเบื้องต้นของสามีที่ดี สามีที่รับผิดชอบ เป็นท่ามกลางแห่งสามีที่ดี สามีที่นำชีวิตสู่ความสุขแท้และยั่งยืน คือสามีที่ประเสริฐสุด มิตรที่ดี มิตรที่รักใคร่ปรองดองเสมอ เป็นเบื้องต้นของมิตรที่ดี มิตรที่เกื้อกูลประโยชน์แก่กันเสมอ เป็นท่ามกลางแห่งมิตรที่ดี มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขเสมอ คือมิตรที่ประเสริฐสุด